เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับ วันนี้เนี่ยจะหยิบตัวละครที่เป็นข้างตู้ของตู้ part หนึ่งโบลี่เนี่ยมาทำคลิปละกัน เพราะว่าผมมีโอกาสเล่นมันบ่อยมาก ใช้ในการผ่าน mission นู้น mission นี้ โดยเฉพาะกับ mission ที่ต้องใช้ทีมตัวร้ายนะครับ ตัวร้าย ห้า สีอะไรอย่างเงี้ยฟรีเซอร์เป็นหนึ่งในตัวสำคัญของทีมเลย แล้วในเมื่อตัวละครมันเก่งขนาดเนี้ยจะไม่ทำคลิปให้มันก็ยังไงอยู่ ตอนนี้คือผมฟาร์มลิงก์สิบอะไรครบแล้วได้ปลดหนึ่งเส้นทางด้วย ก็วันนี้นะครับ มาทำคลิปเจฟีดกัน บอกแล้วว่าอาจจะทำช้าไปหน่อยแต่ก็มานะครับ เผื่อบางคนไม่เคยได้ไง อนาคตอาจจะไปได้ในตู้อื่น แล้วก็จะได้มาย้อนดูคลิปนี้ได้อยู่อย่างน้อยก็ยังคงอยู่ในช่วงท้ายๆเก้าปีแล้ว ยังอยู่ในเก้าปีอยู่นะ เออยังไม่จบเก้าปีนะครับทำได้อยู่นะครับ มาเริ่มดูความสามารถของเจฟีดตัวนี้กันเลยดีกว่าว่าทำไมมันถึงเก่งขนาดนั้นนะครับ เริ่มจากอย่างแรกก็คือผู้นำนะครับ มันนำให้กับตัวของทีมซูเปอร์บอสกับ Gifted Warrior นำสอง cat เลยนะ คิบวกสาม ทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวข้างตู้ที่นำได้สอง cat ก็นับว่าใช้ได้ซูเปอร์บอส หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เอาจริงพอถูไถนะ คนเล่นใหม่ๆแบบใหม่จ้าๆปั้นมาก็ใช้เป็นผู้นำได้เหมือนกัน เอาเป็นผู้นำทีมซูเปอร์บอสได้ แล้วก็ไปยืมเพื่อนโบลี่เก้าปีเอา มันก็พอถูไถได้ในช่วงเริ่มต้นอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ท่าไม้ตายเนี่ย Death Beam เนาะ จะเป็นการเพิ่ม เอ ที เค Defense ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn และมีโอกาส High Chance ในการ stun ศัตรูได้ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการ stun เป็นเอฟเฟกต์ที่ดีเลยนะครับ ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นและมีโอกาส stun ศัตรูด้วยฟรีเซอร์ตัวนี้นะจะมีการตั้งต้นนะครับ เอ ที เค เนี่ยบวก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Defense บวก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้น แล้วก็ฟรีเซอร์จะมีการตี Critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ พร้อมกับได้รับ เอ ที เค เนี่ยบวก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Defense บวก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม turn หลังจากที่ว่าตัวละครเนี้ยได้รับการโจมตีหรือว่าหลบการโจมตีได้ นะครับ คิดว่าไอการตีคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะได้แค่นับใน turn เฉยๆ แต่ว่าอ่าไอการบวก เอ ที เค Defense เนี่ยก็ตรงตามที่มันเขียนเลย มันบวกได้อยู่ สาม turn เท่ากับว่าฟรีเซอร์รับตีนมาหนึ่งครั้ง ผล buff ตรงเนี้ย เอ ที เค Defense เพิ่มมาเนี่ยจะอยู่ได้ สาม turn นะครับ จะโดนรับตีนหรือว่าหลบการโจมตีก็นับหมด คล้ายกับความสามารถของเบต้าเลย ที่ว่าหลบก็นับเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเอ่ออาจจะต้องโดนเตะมาก่อนสักรอบหนึ่งถึงจะได้ defense เยอะขึ้นแล้วก็ได้ damage มากขึ้นนะครับ ประมาณนั้น ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเล่นให้ฟรีเซอร์มันเป็นตัวละครเล่น role หนึ่งอ่ะ role ช่องหลักนะครับ ช่องหนึ่งช่องสอง มันก็จะได้วน turn ความสามารถยังคงอยู่ในเวลาสาม turn นี้ แต่ถ้าเกิดว่าให้ฟรีเซอร์ไปเล่นช่องที่สามเนี่ยมันจะเป็น การเปลี่ยน rotation เลยไง แล้วไอ้ buff สาม turn เนี่ยน่าจะหายไปก่อนนะครับ และความสามารถต่อมาเนี่ยฟรีเซอร์จะมีการป้องกัน damage ที่ได้รับนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn แรกที่มันเริ่มเข้ามาใน turn เข้ามาในเกมครั้งแรกเนี่ยฟรีเซอร์กัน damage ติดตัวให้เลย หกสิบ แบบไร้เงื่อนไขไปเลยนะครับ ถือว่าสูงมากๆ แต่ว่าเป็นการ damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้แค่ turn เดียวเท่านั้น turn เดียวที่โผล่ออกมาแค่ turn เดียวเลยนะครับ แต่ต่อให้ตรงนี้มีแค่ turn เดียวก็จริง แต่ความสามารถต่อมาเนี่ยก็ยังคงเล่นกับเรื่องป้องกัน damage อยู่ดีนะครับ อย่างเช่นต่อมาเนี่ยฟรีเซอร์จะมีการป้องกัน damage ที่ได้รับนะครับ เป็นจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากว่าเก็บลูกแก้วไปแล้ว สาม ลูกหรือมากกว่า ใน turn ต่อไปที่ว่า ฟรีเซอร์เนี่ยมันกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ก็คือเก็บลูกแก้วไว้สามลูกเนี่ยกัน damage ได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ในครั้งต่อไปที่ว่าฟรีเซอร์วนกลับมาประมาณนั้นนะครับดังนั้นน่ะเราก็ควรเก็บลูกแก้วสามลูกขั้นต่ำให้ฟรีเซอร์ เพื่อเอาให้ตัวของกัน damage ฟรีเซอร์เนี่ยมันทำงานด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยฟรีเซอร์จะมีการป้องกัน damage นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ตกลงมาแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กัน damage หากเก็บลูกแก้วสามลูกหรือมากกว่า หลังจากที่เวลาเนี่ยผ่านไปแล้วห้า turn ของตัวละครตัวนี้ ถ้าตัวนี้โผล่มาในเกมครบห้า turn ปุ๊บ กัน damage เนี่ยมันจะได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจากการเก็บบอลสามลูก อย่างไออันที่แล้วเนี่ยมันได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไง ถ้ากับว่าตรงเนี้ยไอห้าสิบเนี่ยเป็น buff ก่อนที่ว่ามันอยู่ครบห้า turn ภายในเวลาห้า turn ของฟรีเซอร์เนี่ยถ้าเก็บสามลูกกัน damage ห้าสิบ แต่หลังจากจบไปห้า turn จะเหลือแค่กัน damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับ แล้วก็ไอ้ตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อแรกไอ้ข้อด้านบนก่อนหน้านี้มันคือก้อนที่ว่าให้มัน turn แรกเลยที่มันเข้ามาใน turn จะถึกสุดนะครับ ทีนี้ความสามารถต่อมาเนี่ย มันจะมีการป้องกัน damage ติดตัว อันนี้เป็นการ damage ติดตัวเลยนะครับ ที่ผ่านมาคือต้องใช้เงื่อนไขเก็บบอลสามลูกก่อน ผ่านมา turn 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 ที่หนึ่งจะได้กัน damage เยอะสุด แต่ว่าต่อจากเนี้ยคือเป็นความสามารถกัน damage ติดตัว ก็คือฟรีเซอร์จะมีการป้องกัน damage ที่ได้รับนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ติดตัว หากว่านะครับ หากว่ามีตัวละครตัวอื่นที่อยู่ในแคสซูเปอร์บอสเนี่ยโจมตีใน turn เดียวกันกับตัวละครตัวนี้ ก็คือขอแค่ว่ามีใครก็ได้ในทีมมันเองอ่ะ ก็ตัวเนี้ยเล่นดีกับทีมซูเปอร์บอสที่ผมจัดมาคือซูเปอร์บอสทั้งทีมเลยนะครับ แล้วใน passive เนี่ยมันขอแค่ว่ามีซูเปอร์บอสเพิ่มอีกสักคนหนึ่งใน turn เป็นใครก็ได้ใน turn นั้นเนี่ยหนึ่งคนนะครับ ก็จะสามารถ run passive ของกัน damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ของฟรีเซอร์ไปได้นะครับ ก็คือเอาง่ายๆเนี่ยฟรีเซอร์มันมีกัน damage ติดตัวอยู่แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากว่าคุณเล่นในทีมซูเปอร์บอสนะครับ มันจะเป็นกัน damage ถาวรเลย ยี่สิบ ติดตัวมาให้ ดังนั้น turn แรกเนี่ยที่มีกัน damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็เท่ากับว่า turn แรกฟรีเซอร์มีกัน damage ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยใน turn แรก และหลังจากนั้นภายในเวลา ห้า turn หลังจากวน turn หนึ่งไปแล้วเนี่ย มันจะเหลือแค่กัน damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แทน หากคุณเก็บลูกแก้ว สาม ลูก และหลังจากจบอ่า ห้า turn ไปนะครับฟรีเซอร์จะมีกัน damage สูงสุดก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หากคุณเก็บบอลสามลูกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ มันก็จะแบบว่าคล้ายกับ LR ตัวสีฟ้านิดนึง แต่ว่ารู้สึกว่าจะดีกว่าตรงที่แบบ มันก็มี defense บวกให้เยอะอยู่ดี จากการที่มันโดนเตะเข้ามาได้ defense บวก หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ไม้ตายที่ดีด้วย แถมความสามารถหลักๆของมันนะแบบของดีของเด็ดเลยก็คือความสามารถสุดท้ายตรงนี้ นั่นก็คือความสามารถในการ support นะครับฟรีเซอร์เนี่ยเป็นตัวละครสาย sup ให้กับทีมซูเปอร์บอส support คือ sup คิบวกสอง เอ ที เค บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ defense เนี่ยบวก สามสิบ ก็คือจะเป็นตัวละคร sup ที่ชูโรงไปด้าน damage ซะมากกว่า แต่ก็ไม่เชิงว่าจะทิ้ง defense ไปก็ยังคง sup defense ได้ นับว่าจ้าบมากๆ เพราะว่าตัวละครมันเอง จากความสามารถด้านบนที่กล่าวมาเนี่ย เป็นความสามารถที่สามารถเล่นแท้งในด่านยากๆได้สบายเลย เอาตัวรอดได้ดีมากๆ เพราะว่ากัน damage มันเยอะ แค่ไอ้ฟรีเซอร์กด wish หนึ่งชิ้นน่ะ กด item ป้องกัน damage หนึ่งชิ้นนะครับฟรีเซอร์จะไร้เทียมทานไปเลย เพราะแม่งจะถึกมากๆ แถมยังสามารถ support เอ ที เค ให้กับเพื่อนในแคทซูเปอร์บอสได้โคตรเยอะไปอีก การ sup เอ ที เค หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แบบว่า sup มาให้เลยดื้อๆอย่างเงี้ย หายากมากนะครับ อย่างเช่นตัวละครอย่าง Super EZA บูเด็กเนี่ย มันยังไม่ได้ sup อะไรขนาดนี้เลย มันไม่ได้ sup แบบว่า มันยังไม่ได้ sup หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้กันได้แบบดื้อๆขนาดเนี้ย อันนี้คือ sup ดื้อๆเลยซูเปอร์บอส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค นับว่าเป็นการ sup ที่ดุร้ายมากๆเลยนะครับ ซึ่งนี่แหละครับ นี่ก็คือความสามารถของฟรีเซอร์ม่วง ตัวข้างตู้โบดี้นะครับ เป็นหนึ่งตัวละครสำคัญเลยก็ว่าได้ ถ้าไม่มีได้ไหมก็คงได้แหละ แต่ว่าน่าจะไม่สุดเท่าไหร่ มีจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันคือตัวละคร sup tank ที่โหดมากๆเลย ในด้าน damage อาจจะไม่ได้ว้าวมาก แต่ก็คงทำหลัก สี่ ล้าน up ได้นะครับ ยิงขึ้น สี่ ล้าน up อะไรได้ แล้วก็ที่สำคัญน่ะ ตัว sup จะไปเอาอะไรมาก ตัว sup คือตัว sup อะครับ แค่ให้มันยืน sup ทีมแล้วก็เอาตัวรอดได้เนี่ยก็ถือเป็นตัวละคร sup ที่สมบูรณ์แบบแล้วดังนั้นก็ damage ช่างมันนะครับ นี่แหละฮะ สุดท้ายคือเรื่องของการอัพเส้นทาง ผมคิดว่าอัพเบิลนำนะครับ อัพเบิลนำแล้วก็หลบหลบตามก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันตีคีได้อยู่แล้ว หลังจากมันโดนแตะตัวครั้งแรกใน turn จะตีคีร้อยเปอร์เซ็นต์ใน turn ไปเลยนะครับ ก็ให้อัพเบิลนำซะ เพราะว่าอย่างน้อยเบิ้ลนำมันก็ถึกขึ้นนะครับ ได้ defense เยอะขึ้น เผื่อบางจังหวะ defense ไม่พออย่างเงี้ย มันก็สามารถตายได้อยู่ดีไง ต่อให้กัน damage เยอะก็ตาม ก็คิดว่าอัพเบิลนำดีกว่า เบิ้ลนำหลบตามผมว่า work คินี่คือไม่ต้องใส่ก็ได้ อย่างที่บอกตัวละครสาย sup มันเน้นเอาตัวรอดอะเน้นยืน sup ให้ทีมเท่ๆก็เฟี้ยวแล้วดังนั้นก็ไปใส่เบิ้ลแล้วก็คิเอ้ยไปใส่เบิ้ลแล้วก็หลบหลบตามก็ได้นะครับ น่าจะโอเคเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองดูเจฟิสกันสำหรับพลังของการปลดหนึ่งเส้นทางกับลิงเวลสิบนะครับ สุดยอดตัวละคร sup แห่งทีมซูเปอร์บอสนะครับ ไปฮะ let's go เอาละมาเปิดมา turn แรกนะครับ ดีแล้วเพราะว่าทีมมันเองตัวละครแท้งแบบช่วงแรกๆมันไม่ได้ไม่ได้เก่งกันขนาดนั้นนอกจากพวกแบบสามมงสามัดอะไรเงี้ยอย่างโบลี่เก้าปีเปิดมา turn แรกมันก็ไม่ได้ถึกไงดังนั้นผมว่าไอ้พวกฟรีเซอร์แหละตัวอย่างฟรีเซอร์ไอ้ตัวข้างตู้โบลี่นะครับคือตัวมาทำหน้าที่ในการแท้งช่วงเริ่มต้นได้ดีเลยอย่างน้อยเนี่ยฟรีเทอร์ฟรีเทอร์ว่ะฟรีเซอร์เขาถึกสุด turn ที่หนึ่งนะครับเพราะว่าจะได้กัน damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หากว่าคุณมี super boss ใน turn อีกสักตัวหนึ่งเช่นแบบนี้เนี่ยกัน damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าด่านนี้ตีโคตรแรงเลยนะครับแถมยังเป็นสีเหลืองสีที่ฟรีเซอร์แพ้ทางด้วย อันนี้ defense เนี่ยตั้งต้นหลักแสนสี่ ผมว่าสำหรับกัน damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ defense แสนสี่เนี่ยเยอะมากนะยังไม่รวมกับที่ว่าเดี๋ยวฟรีเซอร์จะได้ defense บวกอีก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากโดนโจมตีครั้งแรกด้วยโลก็ได้ defense จากท่าไม้ตายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจะบอกว่าตัวฟรีเซอร์เองเนี่ยอยากให้มันรับ damage เต็มที่ สูงสุดนะให้มันแบบรับได้ดีเนี่ยก็ต้องให้มันได้โดนเตะไปก่อนอย่างน้อยหนึ่งรอบเพื่อเอา defense ให้มันเด้งขึ้นมานะครับโดนเตะเสร็จปุ๊บ defense เด้งสาม turn แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือต้องเก็บบอลสามลูกให้ฟรีเซอร์ให้ได้นะครับต้องเก็บขั้นต่ำสามลูกให้ได้เพราะถ้าเก็บไม่ได้สามลูกเนี่ย ครั้งกลับไปที่ฟรีเซอร์กลับมาเนี่ยการ damage ของฟรีเซอร์เองมันจะหายไปไง มันต้องเก็บให้ได้สามลูกก่อนตรงนี้นะครับ turn แรกเนี่ยมีกัน damage มาให้อยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้องเก็บสามลูกเผื่อ turn หน้าด้วยจะได้มีกัน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มไปอีกอะไรแบบนี้นะครับ คิดว่าเล่นแบบ no item ไม่น่าจะไหว ขอแค่ว่าอย่าเปิดมาอัดไม่ตายพอ อ่าหลบไปแล้วคือเนี่ยหลบเสร็จปุ๊บได้ defense เด้งแล้ว ยังดีนะ passive มันเขียนอยู่ว่าหลบหรือว่าโดนโจมตีก็ได้ ต่อให้หลบก็ได้ defense เด้งนะครับเมื่อกี้ใส่เข้ามา อุ๊ย สงสัยด่านด่านมันตีแรงเกินไป คิดดูดิขนาดกัน damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังยังโดนไป สามแสนเก้าหมื่น อ่ะไป สี่แสนอ่ะ ผมนี่อุ๊ยเลย ถ้าเป็นตัวอื่นจะไปเอาอะไรไปรอดครับผมบอกเลยนะว่ามันตีแรงจริงไอ้ด่าน Blue Zone สมัยใหม่นะ มันก็น่าจะแรงแหละเป็นโกคูเบต้าบูขนาดนี้เนาะอืม แต่จริงๆถ้าเป็นตัวละครสีอื่นที่แบบเราไม่ได้แพ้สีหรือว่าชนะสีอะไรอ่ะคงโดนหลักแสนเดียวแหละมั้งอันนี้มันแพ้ทางสีด้วยนะครับ ต้องบอกว่า damage ของการที่ว่าตัวละครมันแพ้ทางสีกับพวกด่าน Blue Zone เนี่ยมันต่างกันลิบลับเลยแหละ อันนี้คือเรียกว่าแท้งไม้ตายโกเบบูบอยได้ก็ถือว่าเก่งแล้ว กับการที่ว่าแม่งแพ้สีด้วย นะ กัน damage แปดสิบเอาไม่อยู่แต่คิดว่าถ้าเกิดว่า โดนได้รับ passive สาม turn ไปแล้วอะแล้วก็โจมตีไม้ตายก่อนแล้วค่อยรับรับการแท้งโจมตีเนี่ยน่าจะโดนไม้ตายอัดมาหลักแสนมั้งเพราะว่าได้ defense ได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเยอะอยู่เหมือนกัน นะครับอันนี้ นั่นแหละนั่นแหละ แต่อย่างน้อยก็ดีแล้วครับ เพราะถ้าเป็นคนอื่นมาแท้งแทนฟรีเซอร์ไม่น่าจะมีแล้วปะนอกจากซามัสเขียว LR ไอ้บูลลี่ก็แทงช่องหนึ่งนี่ตายอย่างเขียดแน่ๆถ้าให้บูลลี่เก้าปีไปเล่นช่องหนึ่งนะครับ โดนไม้ตายอัดเมื่อกี้เนี่ยไปหวันแน่นอน เพราะว่ามีแค่การ์ดอย่างเดียว defense ก็หลักสามแสนเอง อืม นั่นแหละประมาณนั้น ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วทีมซูเปอร์บอสเนี่ย พอยังไม่มีเซลแม็กเข้ามาเนี่ย หาเล่นตัวช่องหนึ่งก็แบบไม่ได้เยอะขนาดนั้น มีฟรีเซอร์ มีซามัสไอ้บูลลี่ก็ต้องรอเปิดโดเมนแปลงร่างก่อน ถึงแบบค่อยแบบว่าเรียกว่าไง ค่อยแบบไอ้นั่นได้แทงได้ในโดเมนของมันไอ้บูลลี่นะครับบูลลี่เก้าปี เดี๋ยวผมใช้เทมกันโกคูแบ็กด้านหลังดีกว่า เพราะว่าด้านหลังนี่น่าจะตายได้ เล่นช่องช่องสองก็น่าจะ work กว่ามั้งเสี่ยงตีนน้อยสุด แต่การที่มันเสี่ยงตีนน้อยสุด ไม่ใช่ว่าแปลว่ามันจะไม่โดนโจมตีนะ เอาละมาดูกันมันจะโดนอัดไม้ตายหรือเปล่า อืม เพราะว่าอ่ะมากลับพูดถึงเรื่องตัวเล่นช่องหนึ่งใหม่ มันมีที่ผมนึกออกตอนเนี้ยในทีมซูเปอร์บอสอ่ะก็มีแค่ อ่าฟรีเซอร์ฟรีเซอร์นี่คือยืนหนึ่งตัวเล่นช่องหนึ่งให้ทีมเลยนะ จะเล่นช่องไหนก็แล้วแต่มันก็ยังคงแทงได้ดีหมด แถมเป็นตัวละคร support หลักของทีมด้วย แล้วก็มีนี่แหละครับบูลลี่จิไลแต่ว่าบูลลี่จิไลเนี่ยจำเป็นต้องเก็บบอลเจ็ดลูกก่อน ถึงเล่นช่องหนึ่งแบบสบายใจได้ เพราะว่ามันหลบการันตีไง แต่ปัญหาคือมันไม่ได้เก็บเจ็ดลูกตลอดเวลาอยู่แล้วครับ ต้องเป็นจังหวะที่แบบบอลมันเปลี่ยนเองตอนมันเลือดต่ำหรือว่าให้เพื่อนในในใน turn อะไรเงี้ยคอยช่วยเปลี่ยนบอลให้อันนั้นนะพอได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าจังหวะมันปกติอ่ะมันจะเก็บเจ็ดลูกยากอยู่นะผมว่า ก็คงมีเนี่ยโบลี่จิไลซามัสเขียวช่วงเริ่มต้น หลังๆซามัสเขียวก็แทงช่องหนึ่งไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยนะครับ มันจะแทงดีแค่ช่วงเริ่มต้นเฉยๆช่วงหลังให้เปิดโดเมนไปล่างกระสือเอาอะไรอย่างเงี้ย แต่พูดถึงโดเมนก็แม่งก็แย่งกันเปิดอีกอะทีมซูเปอร์บอสแม่งแบบแย่งกันเปิดโดเมนนะ มีซามัสเขียวมีโบลี่มีแบ็คเหลืองโรเซ่อะไรอย่างเงี้ยมันเยอะมากเลยจริงๆ ดังนั้นเซลแม็กถึงสำคัญครับ <laughs> บอกเลยว่าเซลแม็กถึงสำคัญจริงๆ ไม่ก็จิเลนเนี่ยจิเลนก็ติดซูเปอร์บอสนะพูดถึงแล้วนะครับเจเลนนี่ติดในซูเปอร์บอสอยู่แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวละครตัวร้ายเป็นตัวดีนะ อันนี้น่าจะอารมณ์เดียวกันกับพวกเคฟ้าแดง EZA อ่ะเคฟ้าก็ตัวดีแต่ว่าสามารถได้ผล sup จากฟรีเซอร์ได้นะครับ ต้องบอกว่าการ sup จากฟรีเซอร์เนี่ยไม่ได้ sup ตัวร้ายอย่างเดียวมัน sup ซูเปอร์บอสซึ่งซูเปอร์บอสก็มีตัวดีอยู่ในนั้นด้วยนะครับโอเค ทีนี้เนี่ยครับ อันเนี้ยยังอยู่ในช่วงเวลา passive สาม turn ของฟรีเซอร์นะครับ ก็คือได้ เอ ที เค หนึ่งร้อยหกสิบ กับ Defense หนึ่งร้อยสามสิบ เมื่อกี้ยังคงอยู่ทำให้ Defense ตั้งต้นมันจะมากกว่า turn ที่แล้วนะครับ เห็นไหม Defense ตั้งต้นฟรีเซอร์เนี่ยหลัก สองแสนเก้าหมื่น แล้ว แล้วพอเป็นอย่างเงี้ยผมคิดว่าดีเลย เพราะว่า สองแสนเก้าหมื่น กับ turn นี้มีการ damage ติดตัว ยี่สิบ จากซูเปอร์บอสใน turn มีการ damage จากการเก็บบอลสามลูก turn ที่แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกัน damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ defense สองแสนเก้าหมื่น มันนับว่าเยอะมากๆ ต่อให้แพ้ทางผมก็กล้าเสี่ยง แต่จากเมื่อกี้เนี่ย หลังจากโดนรับไม้ตายเข้าไปหลัก สี่แสนนะ ก็คิดว่าน่าจะโดนแรงกว่าเดิมนิดหน่อย อาจจะประมาณ ห้าแสน ได้ ซึ่งก็ไม่ตาย ถ้า ห้าแสน ไม่ตายก็ไม่เป็นไรครับ เล่นต่อไปเลยผมไม่แคร์ อย่างน้อยรอบเนี้ย เราได้โจมตีไม่ตายก่อนด้วย ทำให้ฟรีเซอร์จะได้ defense เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว defense เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ แม่งก็หลังยิงแม่งไปหลักแบบ สามแสน up ได้เลยครับ defense ฟรีเซอร์หลังยิงตรงเนี้ยจะไป สามแสน up ได้ แล้วก็กัน damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันนับว่าสูงมาก โอเค ได้ test พลังแล้ว เราใช้วิทย์จาก turn เมื่อกี้ไปแล้วก็เลยน่าจะโดนตีไม่เข้า เรียบร้อยครับ ผมลืมไป ถ้าเราไม่มีวิสจาก turn เมื่อกี้มาช่วยคงโดนมาหลัก สี่แสน up ประมาณนั้น ไม่ก็ สี่แสน เท่าเดิม เพราะว่าเราโดนแบบหลังโจมตีไม่ตายเนาะ อืม นี่แหละครับ บอกเลยว่าชิลครับฟรีเซอร์ตัวนี้เป็นตัวข้างตู้ที่ดีมากๆเลย เอาละทีนี้ก็ ไปเลยโบลี่จีไลหลบการันตีของเขาโกคูแบ็กเก้าลูกปั๊บ น่าจะฆ่ากันได้หรือเปล่า รอบนี้ผมไม่ใช้ item แล้วผมลุยเลย อ่าไม้ตาใส่โบลี่จีไลนะครับ เยี่ยม การันตีหลบไป ถือว่าไอ้สองคนด้านหลังน่าจะรอดแล้วแหละ เพราะว่ามันใส่ไม้ตายไปแล้ว แต่ว่าด่านนี้ตีไม้ตายได้สองรอบนี่หว่า ถ้าจำไม่ผิด อ้าว ถ้าโดนขึ้นมาก็บันเทิงละมึงนะ อย่านะตีรอบเดียวพอแหละ คิดว่าสองรอบคงโอกาสเกิดขึ้นยาก น่าจะส่วนใหญ่ตีไม้ตายหนึ่งครั้งต่อ turn พอมั้ง ไม่น่าจะตีสองรอบบ่อยๆหรอก <laughs> ตีหนึ่งครั้งต่อ turn พอแล้ว turn เนี่ยนะ อย่าตีซ้ำเลยไม่ดีครับ แต่แบ็คเหลืองแปดล้านอย่างเบา ไม่ได้โดนเตะมาก่อน ไม่ได้บิวอัพอะไรนะครับ ติดเบอร์อีกรอบหนึ่ง ใส่เข้าไปซ้ำไปอีก โบ๊ะ อย่านะ อย่าโดนไม้ตายนะ เฮ้ย โดนจริงเหรอ ไอชิบหายแล้ว แม่งบ้า เรามาลุยใหม่นะครับ เมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นนะครับ มันเป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้น ไปโบลี่จีไล เหมือนเดิม สูตรเดิมเป๊ะๆ ฮิวเลือดเต็มหลอดแบบรวดเร็วทันใจ เข้า turn สองก็ได้เปลี่ยนบอลทั้งสนามไปแล้ว เรียกว่าว่องไวมากๆเลยครับ อ่ะ จริงๆนี่ ถ้าเล่นจริงๆ ผมจะให้ซามัสอยู่ role หลักมากกว่านะ เพราะว่าไอ้ซามัสต้องได้บิว อย่างฟรีเซอร์เนี่ย มันเป็นตัวละครที่ว่ายืน role ไหนก็ได้ครับ เพราะว่าไอการบิวของมันเนี่ย มันก็ได้บิวสาม turn ไง มันก็อยู่นานพอเหมือนกัน กลับมาใหม่เนี่ย มันก็โดนแตะตัวใหม่ได้เหมือนกัน ไม่ได้แบบ ไม่ได้ต้องมาจำกัดเวลาต้องรีบบิวช่วงแรกก่อนนะอะไรเงี้ย ไม่ได้ขนาดนั้น อย่างไอตัวซามัสเขียวเนี่ย มันยังจำเป็นต้องรีบโดนโจมตีบ่อยๆอะครับ เพื่อให้มันได้ damage แรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย จะได้ทำ damage ไวๆไง แต่ฟรีเซอร์เนี่ย มันโดนเตะหนึ่งครั้งมันก็ได้ passive ทุกอย่างแล้วนะครับ ดังนั้นก็เล่นช่องสามก็ได้ แต่ว่าอันนี้ผมต้องเน้นโชว์ตัวละครฟรีเซอร์เอง เลยเน้นเล่น role หลักไปก่อนนะ ก็คือเอาง่ายๆก็คือถ้าเกิดเป็นเล่นเป็นแบบความเป็นจริงอ่ะ ผมจะเล่นแบบช่องสามไปเลย เอาไปยืน sup ช่อง role อื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย สลับ role กันไป นะครับ เป็นสุดยอดตัว sup ของทีมไปแล้วซูเปอร์บอส sup หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันเยอะมากนะครับ แต่จริงย้ายสามารถช่องสามก็ดีแหละ ให้ฟรีเซอร์อยู่ role หลักคอยแทงให้แบบเผื่อจังหวะไหนโบลี่จิไลไม่ได้แบบเก็บบอลเจ็ดลูกก็ให้ฟรีเซอร์แทงแทนได้ เดี๋ยวไอ้พวกซามัสจะได้มาเล่นคู่กับนี่ด้วยไงโกคูแบ็กด้วยนะครับก็ดีเหมือนกันไม่แย่ โอเค item แล้วกัน นี่ สนอง need หน่อย สนองสนอง need ที่ว่าเมื่อกี้ไอ้แบ็กมันโดนโจมตีเข้าไปเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้บิวอัพรอบนี้มึงบิวอัพให้เต็มที่นะเพื่อนเอาเลยเพื่อน มึงบิวอัพให้เต็มที่เลยแบ็กกูจัดให้มึงเน้นๆไปกี่ลูกสิบเจ็ดลูก <laughs> เยอะแบบไม่เคยเยอะมาก่อน ถ้าเก็บสิบเจ็ดลูกหลังจากได้บิวไปแล้วนี่มันโคตรแรงเลยนะอันนี้ยังไม่โดนแตะอะไรนะครับ น่าจะยิงแค่หลักสิบล้านต้นๆอะไรอย่างเงี้ย damage ช่วงแรกคือหลักการการเล่นของมันน่ะ ที่ต้องจำไว้เลยอย่างอย่างแน่นอนและสำคัญมากในการเล่นฟรีเซอร์ตัวนี้มีแค่อย่างเดียวก็คือ ต้องเก็บลูกแก้วสามลูกนะครับเพราะถ้าคุณไม่ได้เก็บลูกแก้วสามลูกให้ฟรีเซอร์เนี่ยมันจะไม่ได้กัน damage ไงและมันจะเป็นปัญหาได้เผื่อบางจังหวะไหนคนเล่นเขาแบบไม่ได้อ่านความสามารถอะไรขนาดนั้นเนาะเล่นแล้วแบบว่าเล่นเพลินๆอย่างเงี้ยลืมเก็บลูกแก้วสามลูกอ่ะ บางทีฟรีเซอร์จากของเดิมที่มันควรจะถึกอ่ะมันจะกลายเป็นว่าตัวละครมันเองไม่ได้ถึกอะไรเลยดังนั้นเนี่ยขอแค่ว่าให้ฟรีเซอร์เก็บสามลูกได้ก็โอเคแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องดามง damage เนี่ยอาจจะไม่ยิงขึ้นหลักแปดล้านเจ็ดล้านง่ายๆแต่ก็สี่ล้านห้าล้านได้ก็ดีแล้วแล้วก็เรื่องพลังป้องกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ที่สุดอยู่แล้วนะครับการ damage อย่างเยอะเลย สบายบอกเลยไอ้ฟรีเซอร์ตัวนี้ เล่นกับด่านใหม่ๆได้สบายๆต่อให้เป็นด่านล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์ Japan อย่าง Go Feed Blue Zone ก็ไหวถ้าเกิดมันกดวิส ทุกตัวที่มีการ damage มาให้ขั้นต่ำ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแค่กดวิสหนึ่งชิ้นก็ไหวแล้วอย่างเบหกปีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นตัวละครที่ว่ามีการ damage สูงอยู่แล้วนะครับแค่กดวิสหนึ่งชิ้นก็รับ damage ได้ทุกด่านแล้วฟรีเซอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันนะครับโอเคฟรีเซอร์กลับมาอีกครั้ง defense สองแสนเจ็ดไปรับแทงช่องหนึ่งไปเลยสบายใจบือ สบายใจแน่นอนอันนี้ไม่เจ็บไม่คันอย่างแน่นอนครับ โบลี่ก็เนี่ยโบลี่ไม่ได้เก็บบอลแล้วได้แค่สี่ลูก ตัวเปลี่ยนบอลไม่มีก็จะเก็บลำบากหน่อย ตัวเองก็จะเปลี่ยนบอลได้แค่ตอนมันเลือดต่ำด้วยนะ เปลี่ยนบอลตอนเลือดเต็มไม่ได้อย่างนี้อืม นี่แหละ damage ก็สี่ล้านแปด ก็ไม่น่าเกลียดนะครับหนึ่งทางลิงสิบ เป็นตัว sup อะเนาะ จริงๆถ้ามันโดนเตะดักหน้ามาก่อนก็จะดีกว่านี้เพราะว่าจะได้ตีคีร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยอันนี้แต่ว่าเราโจมตีก่อนที่จะได้โดนโจมตีเองไงก็เลยตีคีไม่ได้ นะครับ แบกนิเบิลเข้าไป ตีแรงได้เพราะว่ามีผลพลอยได้จากฟรีเซอร์คอยช่วยซับ damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าไอการซับ damage หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำให้พวกโกคูแบ็กก็ ไม่ต้องแชร์ลิงก์ก็ได้อะ เพราะแบบการเพิ่ม damage ของมันน่ะมันมาจากการ support โคตรเยอะเลยไง ต่อให้ลิงก์ด้วยกันไม่ดีแต่ก็ damage ก็คงแรงขึ้นได้ครับจากการซับของไอฟรีเซอร์นี่แหละมันซับเยอะนะครับ เพราะว่าตัวละครในเกมนี้ damage จะแรงได้ก็คือมาจาก passive ที่บวก damage เยอะแล้วก็มาจากเรื่อง link skill เป็นสำคัญเลยเรื่องลิงก์เนี่ยสำคัญมากเผื่อใครมองข้ามไปเรื่องลิงก์สำคัญจริงๆรอบนี้เราจะพามาชมเลยนะครับว่าแค่ แค่นะครับแค่แบ็ค บิวอัพน่าจะเต็มแล้วล่ะแล้วมี support จากฟรีเซอร์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับตรงนี้มาลองดูเลย เราจะเราจะเก็บบอลไปเลยนะครับตรงนี้สิบสองลูกเข้าไป ปั๊บ defense ตั้งต้นแบ็คนี่ปาไปแล้วหนึ่งล้านหนึ่งแสนหลังยิงสองล้านกว่าแน่นอนนะครับเยอะมากๆฟรีเซอร์ก็ยืนแทงช่องหนึ่งกันไปเพราะว่าหลักๆแล้วแม่งยืน support เท่ๆไปแล้ว support ให้ทีมเก่งแบบมหึมาไปแล้วยืนแทงแบบหล่อๆสวยๆไปตามสไตล์เจฟฟีดนะครับ เมื่อกี้ผมเก็บบอลไม่ครบสามลูกไม่เป็นไรเพราะยังไงก็แล้วแต่หลังจาก จบตรงนี้ไปหลังจากผ่านครบห้า turn เนี่ยมันขอแค่ว่า เก็บปุ๊บก็ได้แล้วนะครับอันนี้ เมื่อกี้ยิงยี่สิบสี่ล้านใช่ปะนั่นแหละ ตามนั้นโคตรแรงแล้วเหมือนยังบิวอัพไม่เต็มด้วยเดี๋ยวรอใหม่เดี๋ยวรอ turn ที่ มีโรเซ่เหลืองเปิดโดเมนแล้วแบ็คเหลืองกับฟรีเซอร์ยืนยืนคู่กันแล้วผมเดี๋ยวผมขอ skip ไปโชว์ turn ที่ผมกล่าวเลยแล้วกันว่าเป็นยังไง
万華鏡写輪眼。
นี่มึงไม่หลบแล้ว